ออเดอร์ได้แล้วนะคะ 5 กิโล จากหนองบัวลำภู ส่งพรุ่งนี้เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณยายใจมากนะคะ มื้ออื่นจะส่งไปให้เด้อค่ะเด้อ ที่ยายใจลาวสั่งมา เพราะว่าหนึ่งลาวสุขภาพ คือสุขภาพดีอยู่ค่ะ แต่ว่าผิดแต่ว่าเพิ่นออกไปข้างนอกมันบ่สะดวกค่ะ แล้วก็มีหลานน้อยสองคนค่ะ ค่ะ ก็เป็นพี่ฮักนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยทักมา อยากอุดหนุนเงาะ 5 กิโลค่ะ หนองบัวลำภู มื้อเดียวก็ฮอดแล้วค่ะ เนี่ย เรียบร้อย รูซี่ก็เจาะรูจงโปงจงเปง เจาะรูจงโปงจงเปงไว้นะคะเนาะ เรียบร้อย โอเค มันมาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆช่องที่ติดตามช่องสาวรูซี่อีสาน ช่องสาวรูซี่อีสาน CHANNEL นะคะ มีสาระแน่ บ่มีสาระแน่ แต่ส่วนมากบ่มีสาระค่ะ ผ่อนคลายนะคะเด้อ นอนหลับฝันดีกันทุกๆคนนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ